โอเคครับ วันนี้ครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านอยู่กับช่อง เอ็ม พี ซี ที วี กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมา เล่น Minecraft สร้างเมืองกันนะครับ ผมรู้สึกว่ามันรู้สึกแปลกๆหูมากลาวอะ ทำไมทำไมมันไม่อยู่ฝั่งนั้นทำไมอยู่ตรงนั้น ผมรู้สึกแบบหูแปลกตาไง โอเค โอเคครับ ตรงนี้ก็ โอเค ก็โอเคแล้ว รู้สึกว่ามันจะน้อยไปฮะ เอาตรงนี้ก่อนพอไหม เดี๋ยวปราสาทเราจะค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยว ตรงนี้เดี๋ยวผมขอทำให้
ไม่ชอบกินหวาน
โอเค แล้วก็สร้างได้เสร็จแล้วนะครับนี่ข้างในก็เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องทำทางขึ้นแล้ว <laughs> ทำยังไงวะเนี่ย อย่างนี้เลยเหรอ
อืม
พี่ตูนได้รู้แน่ใครสุดเก่งกว่ากัน
อ๋อเหรอ
อืม ให้ตูนได้รู้แน่ นี่พี่ตูนก็สู้ผมไม่ได้
มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
โอเคฟ้าใสแจ้งเตือน
อืม
โอเค
เคาน์เตอร์ ผมที่บ้าน
งั้นพี่ตูนก็ไม่สู้พระราชวังไม่ได้ ใช่แล้ว
จริงปะ
จริงแท้แน่นอนเลยทีเดียว ใช่แล้วครับผม
คุณก็สร้างตรงนี้สิ
อย่าเผลอพูดพน้อยชนะมุกไม่งั้นตายแน่
จริงปะ
ไม่ พอพี่ตูนไม่สวยจริงด้วย
โอ้โหสวยจะตาย
แฮ่ไม่ดูปราสาทราชวังเหรอพี่ตูนแจกแบบเป็นไหมไม่เป็น ทำมันยังก็ยังทำไม่ได้ดิ
ค่ะ
ต้องใช้แอปพลิเคชันหนึ่งแอปในการแจกลิงก์ ใช่แล้วครับผม จะบอกทำไมมันเนี่ยกูจะบอกมันทำไม ไม่สิกล่าวครับ อืม สโตน น่าเกลียดมาก สีแดง กูอยากเอา texture pack ออกเหรอ
เอ้าทำไมมันไอ้นี่ไม่ได้ ตบมาจุดฐานดิ
อะไร
ไหนถ่านอันไหน
ให้ตูเล่นเป็น
ถ่านอยู่นั่นแหละ มัน
ทาอยู่หน้าแรก
นั่นแหละอยู่หน้าแรกอันแรก
ทำไมอ่ะ
มันกดไม่ได้อ่ะดูดิ
ไม่รู้ผมคุยกับพี่ครับผู้ชมก็ เดี๋ยวขอเอาบล็อกบล็อกตรงนี้ เอาบล็อกนี้มาทำ <laughs> สวยดีเหมือนกัน
หิวเหรอแม่
ว้า
ทำอะไรกินดีกว่า
อ่ะเอื่อย
ผัดกะหล่ำ
เอามะละกอมาตำ
ข้างก
ดูมะละกอมาตำ กินไหม
กินตำไทยไหม
เดี๋ยวหนูตำเองได้ตำไทยเลย ไปเฉาะไปเฉาะมาแต่แม่แม่หิวเหรอ
เจาะเองแล้วกัน
ไปดูกันไป มันลุยกันเองเลยก็ได้ลูก
ยังว่าแม่
เฉาะมาแม่
รองเท้าเพื่อน
ให้กระผักนี้รับรองว่าสวยมากเดี๋ยว ถ้ามันเกินเจ็ดนาทีเขาเดี๋ยวเขา